สวัสดีทุกท่านค่ะสลามอะลัยกุมค่ะทุกคน มาพบกับ Tantan channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าจะชวนทุกท่านทำ สูตรของป้าป้ารับรองว่าอร่อยแล้วก็เนื้อก็เปื่อยด้วยค่ะ ส่วนของวัตถุดิบและขั้นตอนการทำเรามารับชมพร้อมๆกันค่ะ มีเนื้อค่ะ เนื้อป้าหั่นชิ้นใหญ่ๆหนาๆค่ะป้าหั่นหนาประมาณครึ่งนิ้วค่ะ สำหรับแกงมัสมั่นเนื้อป้าแนะนำให้หั่นชิ้นหนาๆค่ะถึงจะอร่อยค่ะป้าหั่นหนาประมาณครึ่งนิ้วแล้วก็ชิ้นใหญ่ๆค่ะ ส่วนเครื่องแกงค่ะป้าจะทำเองค่ะ มีพริกแห้งใหญ่ค่ะ30 กรัมค่ะ ส่วนของพริกเรา นำไปแช่น้ำร้อนหรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะ ให้ตัวพริกนิ่มค่ะ หอมแดงค่ะ ส่วนอัตราส่วนถ้าใครจดไม่ทันสามารถเข้าไปดูใต้คลิปได้ค่ะ ป้าจะมีเขียนไว้ใต้คลิปค่ะ มีกระเทียมค่ะ มีข่าค่ะ มีขิงค่ะ มีตะไคร้1ต้นค่ะ ลูกผักชีค่ะ แช่น้ำให้นิ่มค่ะ ป้าตำเล็กน้อยค่ะ ป้าก็ว่าถ้าปั่นแล้วมันจะไม่ละเอียดค่ะจะ กะปิค่ะ ใส่น้ำเล็กน้อยค่ะ ส่วนนี้เราจะไปปั่นกันค่ะ หรือถ้าใครสะดวกจะโขลกก็ได้ค่ะ แต่ว่าแนะนำให้โขลกให้ละเอียดค่ะ ส่วนเครื่องเทศค่ะ เราปั่นให้เครื่องแกงละเอียดเลยค่ะ ใส่เครื่องแกงที่เราปั่นเมื่อกี้ลงไปค่ะ เราผัดให้น้ำแห้งค่ะ เราใช้ไฟปานกลางในการผัดแกงค่ะ ไม่ต้องเร่งไฟมากค่ะ เดี๋ยวเครื่องแกงจะไหม้จะไม่อร่อยค่ะเดี๋ยว ถ้าใครซื้อแกงสำเร็จรูปสามารถนำลงผัดกับน้ำมันได้เลยค่ะ พอเครื่องแกงเริ่มแห้งค่ะ เราใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ แม่ใส่เครื่องเทศลงไปค่ะ รวม จากนั้นใส่ผงมัสมั่นลงไปค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เราผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่เนื้อลงไปค่ะ Taruh daging เราผัดให้เข้ากันค่ะ ให้เครื่องแกงเข้าถึงเนื้อค่ะ จากนั้นเราใส่หางกะทิลงไปค่ะ ถ้าไม่มีหางกะทิเราสามารถใส่น้ำได้ค่ะ ระหว่างนี้เราหมั่นคนด้วยค่ะ ป้าก็ว่า ก้นกระทะจะไหม้ได้ค่ะ เนื้อเปื่อยแล้วค่ะ ลองชิมสักชิ้นหนึ่งค่ะ ถ้าเนื้อยังไม่เปื่อยดีเราสามารถเพิ่มเติมส่วนของน้ำได้ค่ะ เนื้อก็เปื่อยดีแล้วค่ะ จากนั้นเราใส่หัวกะทิลงไปค่ะ เน้นนะคะ หัวกะทิค่ะ จะทำทีหนึ่งเยอะๆก็ได้ค่ะ เราเก็บในภาชนะหรือว่าในถุงแกง ปิดฝาให้มิดชิดแล้วก็นำไปแช่ในช่องฟรีซได้ค่ะ ไม่เสียค่ะ 2 อาทิตย์ก็ไม่เสียค่ะ เราจะทานเราก็เอาออกมาอุ่น ถ้าน้ำแกงของเราเข้มข้นเกินไป เราสามารถเติมส่วนของน้ำหรือว่าหางกะทิลงไปได้ค่ะ ให้กะทิของเราแตกมันเลยค่ะ ถ้าเราใช้หัวกะทิแตกมันเร็วค่ะ เราปล่อยให้เดือดประมาณ 10 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ พอผ่านไป 10 นาทีค่ะ เรามาปรุงกันค่ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกค่ะ คนเล็กน้อยค่ะ เราคนค่ะ เห็นไหมคะ แกงของป้า เข้มข้นมากค่ะ เราจะทานคู่กับข้าวหลาม ข้าวเหนียวมูน หรือว่าข้าวสวยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เรามาชิมกันค่ะ รสชาติทุกท่านสามารถปรับตามชอบได้ค่ะ เราชอบทานรสชาติแบบไหนก็ตามชอบเลยค่ะ บางท่านอาจจะไม่ถูกปากในรสชาติที่ป้าปรุงค่ะ เราปรับตามรสชาติที่เราทานเลยค่ะ ถ้าใครทานส่วนของผงชูรสก็เติมได้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แกงมัสมั่นเนื้อค่ะ เข้มข้นมากค่ะ เนื้อก็เปื่อยด้วยค่ะ ถ้าใครอยากลองทำแกงมัสมั่นเนื้อลองทำตามสูตรของป้าได้ค่ะ ป้ารับรองว่าอร่อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Tantan Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำกับข้าวค่ะ พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ